ถูกใจเลย เศรษฐานายกรัฐมนตรีประกาศเทหมดหน้าตัก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้สัมภาษณ์กรณีเลือกปักหลักนอนที่ทำเนียบรัฐบาลโดยผู้สื่อข่าวถามว่าจะนอนที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อไหร่ท่านนายกก็บอกว่ายังตกแต่งไม่เสร็จ ต่อข้อถามที่ว่าจะนอนบนตึกไทยคู่ฟ้าใช่หรือไม่ไม่ได้นอนบ้านพิษณุโลกนายกตอบว่าแน่นอนทั้งนี้นายเศรษฐาได้กล่าวถึงเรื่องที่จะนอนทำเนียบรัฐบาลเพิ่มเติมว่า บ้านที่ตนอยู่นั้นเล็ก ต้องมีตำรวจไปดูแลเพื่อนบ้านก็จะเดือดร้อนรวมไปถึงต้องใช้เวลาในการเดินทางเยอะไม่อยากเป็นภาระกับตำรวจและก็หน่วยรักษาความปลอดภัยคนที่เป็นภาระคือฝ่ายเลขาระหว่างตนทานอาหารเช้าเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ต้องมีคนมาสั่งงานได้แล้ว ยอมเป็นภาระกับกลุ่มเลขา สี่ห้า คนเท่านั้นโดยจะไปนอน สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ถ้ามีภารกิจตอนค่ำก่อนนอนก็สามารถสั่งงานก่อนนอนได้อีกครั้งหนึ่งยืนยันว่าทำงานเต็มที่เทหมดหน้าตักจริงๆก็ต้องทำงานหนักจริงๆตอนเจอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกนั้นก็เตือนให้ระวังคนจะหาว่าสร้างภาพตนเข้าใจในความหวังดีเพราะโดนแน่นอน ขอขอบคุณสยามนิวส์